สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนทุกท่านหนึ่งหนึ่งสองวัตถุมงคลหลวงปู่มหาศิลานะครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมก็มีวัตถุมงคลหลวงปู่มหาศิลานะครับมาให้พี่ๆได้รับชมนะครับแล้วก็เปิดแบ่งปันกันเช่นเคยนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับเช่าวัตถุมงคลกับผมนะครับตามนี้เลยนะครับตามนี้เลยนะฮะหรือจะแอดไลน์เข้ามานะครับศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง แปด เก้านะครับแอดไลน์เข้ามานะครับขอดูรูปพระรูปภาพเพิ่มเติมนะครับ เพื่อเป็นการตัดสินใจในการเช่าหานะครับไม่เช่าไม่เป็นไรนะครับโทรเข้ามาแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มีรุ่น ขุนแผนนะฮะขุนแผนยอดขุนพลนะครับขุนแผนมหาเสน่ห์รุ่นรวยโกดล้านนะครับหลวงปู่มหาศิลานะฮะ นี่นะฮะ องค์นี้นะครับองค์นี้นะครับเป็น เนื้อรวมมวลสารนะครับเนื้อรวมมวลสารนะฮะ หน้ากากนวะนะครับ เนื้อรวมมวลสารหน้ากากนวะนะครับ เนื้อรวมมวลสารนะครับหน้ากากนวะนะครับจัดสร้างมาแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์เท่านั้นนะครับ เป็นขุนแผนนะขุนแผนยอดขุนพลนะครับ รายละเอียดเนื้อหานะครับมวลสารต่างๆนะครับ นี่นะฮะ ด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะมียันนะฮะเป็นยันนะฮะแล้วก็จะเขียนว่ารวยโกดล้านนะครับมหาเสน่ห์นะฮะมีเลข run number นะครับองค์นี้นะฮะเลข run number สี่ อ่าสองสี่แปดแปดนะครับสองสี่แปดแปดนะฮะต่อโค้ดนะฮะมีโค้ดตรงนี้นะฮะมีโค้ดตรงนี้นะครับ ดูนะฮะดูเนื้อมวลสารต่างๆนะฮะรายละเอียดต่างๆนะครับ นี่นะ องค์ไม่ใหญ่มากนะครับองค์ไม่ใหญ่มากนะฮะองค์ก็ประมาณนี้เลยนะฮะประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ ผมมีอยู่สององค์นะครับมีอยู่สององค์นะฮะตอนนี้มีอยู่สององค์ก็มี เนื้อรวมมวลสารนะครับหน้ากากนวะนะครับแล้วก็อีกหนึ่งองค์นะอีกหนึ่งองค์ก็จะเป็นเนื้อรวมมวลสารนะครับตะกรุดเงินนะฮะตะกรุดเงิน สำหรับ ตะกรุดเงินนะฮะก็จัดสร้างมา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์เท่านั้นนะฮะสำหรับตะกรุดเงินนี่นะฮะ นี่นะครับ ดู ดูเนื้อหานะฮะดูเนื้อหาเนื้อ นะครับนี่นะเม็ดมวลสารต่างๆรายละเอียดต่างๆความสวยความงามขององค์พระนะครับ นะฮะ ตรงใบหน้าก็จะมีรอยลานนิดนึงนะฮะก็เป็นเรื่องปกตินะฮะเรื่องปกติของพระผงนะครับ นี่นะฮะ ด้านหลังนะครับนี่ด้านหลังก็ จะเป็นยันนะครับแล้วก็ ฝังตะกรุดเงินเข้าไปนะฮะนี่นะฮะตรงนี้เป็นตะกรุดเงินนะครับ เลข run number องค์นี้นะฮะ เจ็ดเก้าหกนะครับเจ็ดเก้าหกรวยโกดล้านนะฮะนี่มหาเสน่ห์นะครับมหาเสน่ห์นี่นะเป็นขุนแผนยอดขุนพลนะฮะ รุ่น รวยโกดล้านนะครับมหาเสน่ห์หลวงปู่มหาศิลานะครับพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็ติดต่อผมเข้ามาได้นะครับ ติดต่อผมเข้ามาได้นะครับโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันก่อนได้นะครับผมรับประกันแท้ทุกองค์ทุกเหรียญนะครับ อีกหนึ่งรุ่นนะครับอีกหนึ่งรุ่น นี่ก็เป็นพระปิดตานะครับพระปิดตาเหนือดวงนะฮะเป็นรายการที่สิบสองนะครับเป็นรายการที่สิบสองเนื้อ ผงพุทธคุณนะฮะเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับ รายการนี้นะฮะจัดสร้างมา หกพัน นะฮะ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับนี่ ผมไม่แน่ใจนะครับว่ารายการนี้แช่น้ำมนต์หรือเปล่านะฮะนี่นะ นี่นะฮะด้านหลังนะครับก็จะเป็นยันเหนือดวงนะฮะด้านหลังเป็นยันเหนือดวงนี่ด้านบนก็เขียนว่าเหนือดวงนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นเลข run number นะครับองค์นี้สี่ห้าเก้าสี่นะฮะตรงนี้เขียนว่าคนสามบ้านนะครับกินน้ำบ่อเดียวนะฮะตรงนี้ก็ต่อโค้ดนะครับนี่เป็นโค้ดนะครับ นี่นะฮะ ตอนนี้นะครับผมก็มี อยู่สองรายการนะครับอีกหนึ่งองค์นะครับก็จะเป็นเนื้อผงนะครับเนื้อผงเกสรนะครับเนื้อผงเกสรนะฮะเนื้อผงเกสรนี่จัดสร้าง สามพันสิบห้า องค์เท่านั้นนะครับเป็นรายการที่สิบสามนะครับดูองค์นี้นะฮะเนื้อสวยมากนะครับสำหรับ รายการที่สิบสามนะครับ นี่นะฮะ เนื้อ เนื้อองค์พระนะครับ นี่นะฮะองค์นี้นะฮะเลข run number นะครับ เก้าห้าเจ็ดนะครับเก้าห้าเจ็ด องค์นี้สวยงามนะครับคมชัดนะครับ เนื้อแน่นๆแก่นๆเลยนะฮะสำหรับ รายการนี้นะครับ ดูนิ้วมือนะฮะนิ้วมือติดคมชัดนะครับนิ้วเท้านะครับรายละเอียดต่างๆนะครับ ชัดเจนมากนะครับสำหรับ เนื้อผงเกสรนะฮะ ต่อไปนะครับ เป็นพระปิดตานะฮะพระปิดตาหนุนทรัพย์รับโชคนะครับแม่ศรีดาจันทร์ที่ระลึกสร้างศาลาปฏิบัติธรรมวัดวัวแดงอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านนะฮะพระรุ่นนี้นะฮะหลวงปู่มหาศิลานะครับปลุกเสกนำฤกษ์นะครับปลุกเสกนำฤกษ์นะครับนี่นะฮะ องค์นี้นะครับ เป็น นี่นะฮะเป็นรอยองค์นะฮะเป็นรอยองค์นะครับ อ่า เนื้อไม้ขนุนตายพายนะรอยองค์เนื้อไม้ ไม้ขนุนตายพายนะฮะนี่นะฮะ รายการนี้นะฮะรายการนี้ นี่นะฮะ เป็นอ่าตะกรุดชนวนนะครับอุดผงมวลสารนะฮะนี่นะฮะ รายการนี้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะจัดสร้างมาแค่ หนึ่งพันห้าร้อย องค์นะครับสำหรับ ตะกรุดนะฮะตะกรุดมหาชนวนนะฮะนี่เลขรันนัมเบอร์นะครับห้าหกแปดนะฮะต่อโค้ดนะนะครับหนุนทรัพย์นะครับนี่ เป็นรอยองค์นะครับเป็นรอยองค์ไม้ขนุนตายพายนะฮะ ตะกรุด ชนวนนะครับตะกรุดมหาชนวนนะครับ เลข ห้าหกแปดนะครับห้าหกแปดนะครับนี่สวยๆนะฮะจัดสร้างเพียง หนึ่งพันห้าร้อย องค์นะครับสำหรับรายการนี้นะฮะ แล้วก็ นี่นะฮะ องค์นี้เป็นเนื้อผงนะฮะ นะฮะ เนื้อไม้นะฮะเนื้อ เนื้อไม้ผสมผงพุทธคุณนะครับตะกรุดชนวนนะครับตะกรุดมหาชนวนนะครับสวยๆนะฮะเป็นผ้าปิดตานะฮะหนุนทรัพย์รับโชคแม่ศรีดาจันทร์เหมือนกันนะฮะแต่เป็นเนื้อผงนะฮะ เนื้อไม้ผสมผงพุทธคุณนะฮะนี่นะ ตะกรุดมหาชนวนนะครับสวยๆนะฮะด้านหลังนะครับนี่ก็จะเขียนว่า หนุนทรัพย์นะครับหนุนทรัพย์นะครับ สวยนะฮะสวยตะกรุดมหาชนวนนะฮะ รายการนี้เปิดไว้ที่พันสองฮะพันสองห้าสิบนะครับรายการนี้นะ ต่อไปนะครับเป็น พระปิดตาจัมโบ้นะฮะรุ่นมหาเศรษฐีเจ็ดแปดนะครับงาน นะครับถวายมุทิตาสักการะอายุวัฒนมงคลเจ็ดสิบแปดปีนะฮะหลวงปู่มหาศิลานะครับณธรรมอุทยานหลวงปู่มหาศิลาอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์วันที่สิบสี่ตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะฮะ องค์นี้นะฮะเป็นเนื้อ ไม้มงคลนะฮะนี่เนื้อไม้มงคลนะฮะ ทับทิมนะฮะทับทิมม่วงนะฮะทับทิมม่วงนะฮะ ดูเนื้อก่อนนะฮะปีหกห้านะฮะสวยๆนะฮะเป็นพระปิดตาจัมโบ้รุ่นแรกนะฮะพระปิดตาจัมโบ้รุ่นแรก หลวงปู่มหาศิลานะครับที่ออกธรรมอุทยานนะฮะนี่ รายการนี้นะครับจัดสร้างเพียง สองพันห้าร้อย องค์เท่านั้นนะครับนี่ เนื้อไม้มงคลนะฮะ ด้านหลังนะครับด้านหลังเป็นยันสุกิตติมานะฮะ ด้านบนนะครับเป็นการยิง laser run number นะฮะองค์นี้สอง หนึ่งสองสองเจ็ดนะฮะหนึ่งสองสองเจ็ดนะครับ นี่ มหาเศรษฐีเจ็ดแปดนะครับรุ่นแรกนะครับธรรมอุทยานนะฮะ ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ เป็นเม็ดมวลสารนะฮะเป็นเม็ดมวลสารนะครับ สวยๆนะครับสวยๆนะฮะองค์นี้ก็เป็น พระปิดตาจัมโบ้นะฮะ เนื้อ ไม้มงคลนะฮะนี่นะ อีกหนึ่งองค์นะฮะอีกหนึ่งองค์นี่เป็นเนื้อ องค์นี้เป็นเนื้อเกสรนะฮะเป็นเนื้อเกสรนะฮะจัดสร้างมา สองพันห้าร้อย องค์เหมือนกันนะฮะเนื้อเกสรนะฮะ ดูเนื้อหา มวลสารนะครับรายละเอียดนะฮะ นี่นะฮะตรงนี้นะครับต่อโค้ดนะฮะเป็นโค้ดสอรอนะฮะเป็นโค้ดสอรอนะครับ นี่นะฮะ องค์นี้นะครับเลข run number นะฮะ หนึ่งหกสี่สองนะครับแต่องค์นี้นะฮะมีผู้ใหญ่ใจดีนะฮะ ผู้มากบารมีนะฮะ จองไว้นะครับจองไว้ติดจองนะฮะ นี่นะฮะ สวยงามนะครับองค์นี้นะฮะ เหรียญพญาภารีนะฮะเหรียญพญาภารีอีกหนึ่งรุ่นนะครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับในงานพิธีไหว้ครูหกเจ็ดนะครับหลวงปู่มหาศิลานะฮะองค์นี้นะฮะเป็นเนื้อ อ่า เนื้อเหล็กเปียกนะครับเนื้อเหล็กเปียกตะกรุดสามกษัตริย์นะฮะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะจัดสร้างมาสองร้อยเก้าสิบเก้าองค์เท่านั้นนะครับสำหรับเนื้อเหล็กเปียกตะกรุดสามกษัตริย์ เหล็กเปียกธรรมดานะฮะเนื้อเหล็กเปียกธรรมดาน่าจะจัดสร้างมาสามร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะ นี่นะสวยๆนะครับ องค์นี้นะครับเลข run number หนึ่งสามหนึ่งนะครับหนึ่งสามหนึ่งนะครับ รายละเอียดนะฮะเส้นสายต่างๆขององค์พระนะครับ นี่นะฮะ จมูกมีตำหนินิดนึงนะฮะจมูกมีตำหนินิดนึงนะครับประมาณนี้นะครับ หายากนะครับสำหรับเนื้อเหล็กเปียกนะครับ รุ่นพญาภารีนะฮะ สำหรับเนื้อเหล็กเปียกนี้นะฮะพญาภารีเนื้อเหล็กเปียกนี้นะฮะ ก็จะมีเหล็กเปียกจากวัดพระธาตุพนมด้วยนะฮะ เหล็กเปียกจากวัดพระธาตุพนมเหล็กเปียกหลวงปู่มหาศิลานะครับเหล็กเปียกพระอาจารย์ต้อมนะฮะ นี่นะฮะ สำหรับเนื้อเหล็กเปียกนะครับผู้จัดสร้างก็จะมาหลอมได้มานะฮะได้เหล็กเปียกมาก็มาหลอมหลอมนะฮะได้มาเท่าไหร่นะฮะปั๊มออกมาได้กี่เหรียญก็ตามนั้นเลยนะครับก็เพราะว่าเหล็กเปียกนี้มีไม่เยอะนะฮะมีไม่เยอะนะครับ นี่นะ องค์พญาภารีสวยๆนะครับสวยๆ ดูนะฮะ ความคมชัดรายละเอียดต่างๆนะฮะ เป็นอีกหนึ่งรายการนะครับที่หายากมากนะฮะ สำหรับรุ่นพญาพาลีเนื้อเหล็กเปียกนะครับนี่ นารายจักรนะฮะเหรียญนี้รุ่นนารายจักรนะครับ นี่นะฮะเนื้อ มหาชนวนทองแดงผิวรุ้งนะฮะสวยๆนะฮะรูปเหมือนหลวงปู่นะฮะนั่งขัดสมาธิ นะครับนั่งตั้งขัดสมาธิเต็มองค์นะฮะ สวยมากนะครับนี่นะเนื้อมวลสารต่างๆนะฮะนี่ นี่นะฮะด้านหลังนะครับ ด้านหลังตรงนี้นะฮะเป็น ผงตะไบทองนะฮะเป็นผงมวลสารนะครับนี่ สวยๆนะสวยๆ สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วนะฮะถูกอกถูกใจนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับพี่ๆท่านใดเข้ามาแล้วนะครับเข้ามารับชมรับฟังแล้วนะครับ ไม่พอใจไม่ถูกใจยังไงผมต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับ พี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับเช่าวัตถุมงคลกับผมนะฮะติดต่อนะฮะติดต่อเข้ามาตามนี้ได้เลยนะครับ ผมรับประกันแท้ทุกองค์ทุกเหรียญนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มหนึ่งร้อยบาททุกบ้านนะครับบวกเพิ่มหนึ่งร้อยบาททุกบ้านนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขออนุญาตลาพี่ๆไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ